สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเทคนิคการใช้ DALL-E เวอร์ชัน3 ที่อยู่ใน ChatGPT Plus นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วตอนที่เราสร้างรูปนะครับ by default มันจะออกมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส อย่างเช่นอันนี้ผมสร้างรูปคิตตี้ง่ายๆนะครับ ให้ออกมาอยู่ในสไตล์ของศิลปินฟรีดาคาโลนะครับ ถ้าไม่บอกอะไรมันก็จะออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 1024คูณ1024 คราวนี้ถ้าเราอยากจะได้แบบแนวนอนบ้างนะครับ อย่างเช่นรูปนี้เนี่ยเป็นแบบแนวนอนเป็น landscape หรือว่าในตัว DALL-E จะเรียกว่าเป็นแบบ Wide เนี่ย เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่ในนี้นะครับผมให้มัน list ออกมาดูว่า format ที่มันรองรับเนี่ยก็ถ้าแบบ Wide ก็คือเป็น 1792คูณ1024 ถ้า Square ก็ 1024คูณ1024 และอีกแบบหนึ่งแบบ Tall ก็หรือพวกโปสเตอร์เนี่ยก็เป็น 1024คูณ1792งั้นตอนที่เราสั่งให้มันวาดนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นแบบ Tall เนี่ย เราจะทำยังไงเพื่อระบุนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมลองสร้างเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างเช่นถ้าผมบอกว่า adventure นะครับ of Mickey Mouse and Friends สมมุตินะครับแบบคร่าวๆ Mickey Mouse อันนี้สมมติผมชอบสไตล์งานของ Frida Kahlo นะครับถ้าเขียนแค่นี้นะครับ แล้วก็สั่งให้มัน generate ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอันนี้มันก็อธิบายว่าไม่สามารถ directly reference the style of Frida Kahlo แต่สามารถ โอ้อันนี้ใช้ศัพท์สูงเลยนะ create image นะครับ inspired by her unique aesthetic เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ว่าโดยปกติมันก็จะสร้างให้เรา 4 รูปนะครับอันนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง เดี๋ยวผมอาจจะ fast forward ไปตอนที่รูปนี้ถูกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันก็สร้างมาแล้ว แล้วมันบอกว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้น มันก็เลยสร้างได้แค่รูปเดียวนะครับ เป็นรูปนี้นะครับ แล้วรูปนี้เนี่ยเราดูนะครับ เราดาวน์โหลดลงมา มันก็จะเป็นรูปแบบ 1024คูณ1024 นะครับ อย่างเช่นผมดาวน์โหลดรูปนี้ก็มาคลิกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ Open ดูเนี่ย Open แล้วเรามา Resize Image ดู อันนี้เห็นไหมครับ มันจะบอกเป็นรูป 1024คูณ1024และคราวนี้ถ้าเราต้องการสร้างแบบอื่นนะครับ ให้อยู่ในรูปของ Wide format เนี่ย เราก็แค่เติม format ที่เราต้องการเข้าไปนะครับ อย่างเช่น image of Mickey Mouse playing soccer in อันนี้ตัวสำคัญก็คือตัวนี้ Wide format อันนี้ผมทำเหมือนเดิม ผมชอบสไตล์ของ Frida Kahlo แล้วก็คลิกไป อันนี้มันก็จะบอกมาเหมือนเดิมนะครับ cannot directly reference Frida Kahlo เนี่ยแต่ครั้นี้มันก็จะมีบอกแล้ว y ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวรูปที่ออกมาจะเป็นแบบแนวนอนนะครับ 1,700 โดยประมาณคูณด้วย 1,000 อันนี้มันอาจจะ self censor ตัวมันดีไปนะครับ ว่า image of Mickey Mouse นี่กลายเป็นไม่ยอมให้สร้างเลยนะครับอ่ะงั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราบอก image of Thai culture แล้วกัน in Wide format อย่างเช่นอันนี้คราวนี้เรามาดูตัวอย่างรูปที่มันสร้างมาเป็น Wide format นะครับ ผมคลิกนี้ไปดูนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ดาวน์โหลด แล้วเราก็ Open มานะครับ แล้วผมก็มาเหมือนเดิมนะครับ มาดู Resize Image อันนี้เราจะเห็นอันเนี้ยความละเอียดนะครับ 1792คูณ1024 ละนะฮะ อันนี้ก็คือเทคนิคในการใช้ตัว DALL-E นะครับ แล้วส่วนถ้าจะเป็น Tall Format นะครับ ผมบอกว่า image of วัด of Thai temple in tall format นะดูนะครับ ก็คือโดยสรุปคร่าวๆนะครับ ต่อท้ายภาพเนี่ยเราก็บอกว่า in อย่างเช่น tall format wide format square format เนี่ยมันก็จะสร้างภาพตามสัดส่วนความละเอียดที่เราระบุเข้าไปให้นะครับแค่นี้เราก็จะได้ภาพที่ออกมาในรูปของ tall format นะครับ คือภาพแนวตั้งเนี่ยออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเอามาดูสักรูปสมมติรูปนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเหมือนปกตินะครับ ถ้าอยากจะได้prompt ของมันเนี่ย เราพิมพ์ไปธรรมดามันก็สร้าง prompt แบบบรรยายละเอียดยิบเลยนะครับนะเราดาวน์โหลดตัวนี้ไป แล้วก็ Open File มาเนี่ยไฟล์พวกนี้จะเป็นนามสกุล PNG ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราอยากจะแปลงเป็น format อื่นก็ค่อยไปแปลงเอานะครับ อย่างเช่น PNG เป็น JPEG อะไรเนี่ย Resize Image เห็นไหมครับ ซึ่งการทำพวกสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากอย่างเช่น ในหลายครั้งผมต้องการเอาภาพแบบแนวนอนเนี่ยนะครับ แบบ Wide เนี่ยไปใช้ทำพวก cover ของ YouTube หรือว่าทำตัว PowerPoint Presentation เนี่ย ภาพแนวนอนนี่จะเหมาะกว่าตัวที่เป็นแบบ Square แบบนี้นะครับ ก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ